คุณเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้หรือว่ามีคนรอบตัวของคุณเนี่ยเจอเหตุการณ์แบบนี้ไหมคือรู้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเข้ามาเพื่อหลอกแต่ก็ยอมให้เขาหลอกทั้งทั้งที่รู้ว่าเขาหลอกแล้วตัวอย่างเช่นผู้ชายเนี่ยมีแฟนอยู่แล้วแล้วก็เข้ามาหาผู้หญิงคนนี้แล้วบอกว่ายังโสดอยู่แต่ผู้หญิงคนนี้ก็รู้แต่ก็ยังที่จะคบกับเขาต่อไปทั้งที่รู้ว่าผู้ชายคนนี้กำลังหลอกเราอยู่ซึ่งการหลอกเนี่ยมันมีหลายรูปแบบนะอาจจะเป็นเรื่องเงินก็ได้เรื่องการตักตวงผลประโยชน์อะไรก็ได้เรื่องงานก็ได้แต่คุณพอนึกภาพออกไหมว่าคนแบบนี้มีจริงและคุณอยากรู้ไหมว่าคนที่เขาเจอการถูกหลอกและเขายังทนให้หลอกเนี่ยจริงๆแล้วมันเกิดจากอะไรและถ้าหากคนที่เป็นแบบนี้อยู่นะแล้วคุณได้ฟังคลิปนี้นะคุณจะได้รู้ครับว่าอะไรคือสาเหตุที่ทำให้คุณเนี่ยยังยอมถูกหลอกอยู่แบบนี้และทางแก้มันคืออะไรต้องบอกอย่างนี้ก่อนครับว่าคนที่ถูกหลอกเนี่ยแล้วยอมทนให้หลอกเนี่ยมาจากหนึ่งเลยครับคือเขาเห็นตัวเองเนี่ยมีคุณค่าน้อยเกินไปนั่นก็คือเขาเป็นคนที่มี self-esteem ที่ต่ำนั่นเองคนที่รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไม่ค่อยมีค่าสู้ใครไม่ได้คนนู้นคนนี้ก็เก่งกว่าหมดคนนู้นคนนี้ก็สวยกว่าหมดคนนู้นคนนี้ก็หล่อกว่าหมดคนนู้นคนนี้ก็มีอะไรดีกว่าเขาหมดรวยกว่าอะไรก็แล้วแต่และเขารู้สึกว่าเขาเนี่ยสู้ใครไม่ได้เลยและในชีวิตของคนคนนี้ก็ไม่เคยถูกใครชมด้วยว่าเขามีดียังไงเพราะฉะนั้นเขาเลยไม่เคยรู้สึกเลยว่าเขาภูมิใจกับตัวเองภูมิใจกับสิ่งที่ตัวเองมีแต่พอวันหนึ่งมีผู้ชายคนหนึ่งเดินเข้ามาผู้ชายคนนี้กลับมาบอกว่าเขาดีอย่างงู้นเขาดีอย่างนี้ทำให้ผู้หญิงคนนี้รู้สึกว่าจิตใจพองโตและรู้สึกว่าเฮ้ยคนคนนี้แหละเข้ามาทำให้ฉันรู้สึกดีกับตัวเองรักตัวเองมากขึ้นและผู้หญิงคนนี้ก็มารู้ทีหลังว่าเฮ้ยแต่ไอ้นี่มันมีแฟนนี่หว่าเฮ้ยแต่ไอ้นี่มันเข้ามาหลอกเงินฉันนี่หว่าแต่ก็ไม่เป็นไรยอมเพราะรู้สึกดีกับการที่คนนี้พูดจาหวานใส่และทำให้ผู้หญิงคนนี้รู้สึกดีกับตัวเองเพราะฉะนั้นคุณเห็นอะไรจากเรื่องเรื่องนี้คุณจะเห็นว่าคนเราเนี่ยสามารถถูกหลอกได้และยอมให้โดนหลอกได้เพียงเพราะคิดว่าตัวเองเนี่ยมีความด้อยค่าบางอย่างในตัวเองมันก็เลยทำให้ตัวเองเนี่ยมองว่าฉันตัวเลือกไม่มากอะไรเข้ามาฉันต้องคว้าไว้ก่อนซึ่งผมจะบอกครับว่าจริงๆแล้วการที่คุณเห็นคุณค่าของตัวเองหรือไม่นั้นมันไม่อยู่ที่คนอื่นมองครับแต่มันอยู่ที่ตัวคุณมองต่างหากต่อให้คนอื่นบอกว่าคุณดีแค่ไหนแต่คุณมองตัวเองไม่ดีคุณก็ไม่ดีต่อให้คนอื่นบอกว่าคุณไม่ดีแค่ไหนแต่คุณมองว่าตัวเองดีคุณก็ดีเพราะฉะนั้นครับต้นเหตุที่ทำให้คุณเนี่ยต้องตกในสถานการณ์แบบนี้มันเป็นเพราะว่าคุณมองเห็นคุณค่าตัวเองต่ำเกินไปเพราะฉะนั้นคุณฝึกมองใหม่ครับมองแบบที่ทำให้ตัวเองรู้สึกดีเราทุกคนเนี่ยมีจุดดีเป็นของตัวเองหาจุดนั้นให้เจอแล้วภูมิใจกับมันภูมิใจกับความเป็นคุณและมันทำให้คุณเนี่ยมี self-esteem ที่สูงมากขึ้นรักตัวเองมากขึ้นและคุณจะมองออกว่าอะไรที่มันไม่ชอบมาพากลเข้ามาในชีวิตคุณคุณจะตัดมันออกได้และข้อที่สองครับของคนที่ถูกหลอกซ้ำๆและยังคงทนให้หลอกนั่นก็คือเขาลงทุนไปแล้วและเขาก็อยากได้ผลลัพธ์กลับมาบางคนนะครับรู้ว่าตัวเองถูกหลอกตอนที่คุยกับเขามานานแล้วคบกับเขามานานแล้วก็รู้สึกว่ากลัวที่จะต้องเสียเวลาไหนๆก็เสียเวลามาขนาดนี้แหละฉันต้องได้คนนี้หรือบางคนรู้ทั้งรู้ว่าเขามีแฟนอยู่แล้วแต่ว่า ยอมอยู่ตรงนี้ต่อไปทั้งๆที่ตัวเองไม่ชอบเลยนะแต่อยู่เพราะเอาใจลงไปเล่นแล้วแล้วก็รู้สึกว่าต้องได้เท่านั้นไม่อยากจะเสียอะไรไปไม่อยากให้ตัวเองดูเป็นคนที่โง่อารมณ์มันจะเหมือนประมาณว่าเวลาให้คนยืมเงินไป หนึ่งหมื่น อ่ะแล้วไอ้เนี่ยมันทักกลับมาบอกว่าเออขอยืมอีก สองหมื่น ดิเดี๋ยวจะเอาไปลงทุนตรงนี้เพิ่มอ่ะแล้วก็เดี๋ยวพอได้เงินกลับมานะเดี๋ยวมาคืนทีเดียวเลย สามหมื่น รวมยอดเลยแล้วคุณอยากได้เงินต้น หนึ่งหมื่น นั้นคืนอ่ะคุณก็ให้เขายืมไปอีก สองหมื่น เพื่อที่ว่าคุณจะได้เงินต้นนั้นกลับคืนมานี่คือเรื่องเงินแต่เรื่องที่ผมยกตัวอย่างไปตอนแรกคือต้นทุนทางเวลาหรือต้นทุนทางจิตใจที่คุณลงทุนไปแล้วแล้วคุณไม่อยากที่จะเสียมันไปฟรีๆเพราะฉะนั้นครับเรื่องนี้ครับมันกำลังบอกว่าถ้าหากว่าคุณไม่อยากถูกหลอกซ้ำๆคุณต้องตัดให้เร็วครับถ้าคุณรู้สึกว่าอะไรมันไม่ชอบมาพากลอะไรมันไม่โอเคตั้งแต่แรกแล้วอ่ะอย่าหลอกตัวเองอย่าหลอกว่ามันจะไปได้ดีเพราะยิ่งหลอกมันก็ยิ่งเสียยิ่งคุณไม่ยอมรับมันมันก็ยิ่งเสียเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปคิดครับว่าลงทุนไปแล้วต้องได้ผลลัพธ์เท่านั้นบางทีผลลัพธ์อะครับมันอาจจะตอบแทนคุณมาในรูปแบบของบทเรียนก็ได้การที่คุณเจอคนคนนี้ปฏิบัติคุณแย่ๆแบบนี้คุณสูญเสียเงินไปก็จริงสูญเสียเวลาไปก็จริงสูญเสียจิตใจคุณไปก็จริงแต่คุณได้บทเรียนกลับมาว่าคนแบบนี้แหละคือคนที่คุณไม่อยากได้เข้ามาในชีวิตและถ้าหากคุณเจอคนแบบนี้อีกคุณจะไม่เอาแล้วมันจะเป็นภูมิต้านทานให้คุณทำให้คุณแข็งแกร่งมากขึ้นแข็งแรงมากขึ้นซึ่งเรื่องพวกนี้ครับมันเป็นเรื่องที่คุณต้องฝึกฝนในการทำสองข้อนี้เพื่อให้คุณไม่ถูกหลอกซ้ำๆและผมก็เป็นกำลังใจนะครับขอให้ทุกคนผ่านไปได้ครับ ผม Chong Charis ครับ